กลับมาตอบคำถามนะคะในช่วงของลัดคิวหมอในครึ่งชั่วโมงหลังนะคะคุณผู้ชมที่อยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพนะคะโทรเข้ามากันได้เลยค่ะหมายเลข ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ถึงห้านะคะถามได้ทุกโรคทุกเรื่องเลยนะคะอ่าหมายเลขเราขึ้นให้บนหน้าจอนะคะเพราะฉะนั้นก็รีบโทรเข้ามานะคะเพราะว่าอาจารย์หมอเราทั้งสองท่านนะคะยินดีตอบทุกคำถามเลยนะคะก็ก่อนที่เราจะไปที่สายคุณผู้ชมทางบ้านนะคะระหว่างนี้เนี่ยเรามีทีมงานรอรับสายอยู่นะคะเพราะฉะนั้นรีบโทรกันเข้ามานะคะดูเรื่องของ <coughs> เกี่ยวกับเรื่องของท้องผูกกันก่อนก็แล้วกันนะคะเพราะว่า มีคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยโทรเข้ามาปรึกษาบ่อยมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กเอ่ยหรือว่าเป็นสวสูงวัยเอ่ยก็ตามนะคะเขาบอกว่าคุณผู้ชมท่านนี้ถามว่าท้องผูกบ่อยๆเมื่ออายุมากขึ้นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรได้บ้างอ๋อแสดงว่าตอนสมัยสาวๆเนี่ยยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยผูกนะคะอาจารย์พออายุมากขึ้นมากขึ้นรู้สึกว่าระบบขับถ่ายเปลี่ยนแปลงไปท้องผูก
อืม ค่ะ <chuckles> อืม
บ่อยมากขึ้นค่ะอาจารย์คะเป็นเพราะอะไร
ค่ะ ก็จริงๆก็หลักๆเลยก็ต้องไปดูเรื่องของอาหารการกินนะคะ คือก็ต้องไปดูว่าน้ำที่เรารับประทานกากใยที่เรารับประทานเนี่ยจริงๆแล้วมันดีหรือเปล่านะคะคือถ้าเพียงพอหรือเปล่า
ค่ะ อืม เพียงพอไหมไหมคะ
เพราะว่าถ้าเกิดทานน้ำน้อยทานอาหารที่มีกากใยน้อยลงเนี่ยก็อาจจะทำให้การย่อยแล้วก็การขับถ่ายเนี่ยก็อาจจะทำให้ทำได้ไม่ดีก็อาจจะทำให้เกิดการท้องผูกได้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ พออายุมากขึ้นเนี่ยต้องพบว่าหลายๆครั้งสิ่งหนึ่งที่ต้อง ระวังอยู่เสมอนะคะโดยเฉพาะกับคนที่สูงอายุมากๆและมีการเปลี่ยนแปลงของการขับถ่ายอย่างชัดเจน อย่างเช่นแต่ก่อนถ่ายปกติดีทุกวันอยู่ดีๆมาท้องผูกเนี่ยอันนี้ต้องระวังก็คือเรื่องของเนื้องอกต่างๆนะคะหรือมีการ
ค่ะ
มีก้อนหรืออะไรที่ทำให้เกิดการอุดกั้นทาง
อืม
เดินอาหารนะคะซึ่ง
ค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดร่วมกับมีอาการที่ดูค่อนข้างชัดเจนนะคะท้องอืดน้ำหนักลดนะคะ
ค่ะ
หรือถ่ายมีมูกมีเลือดเนี่ยอันนี้ก็อย่ารีรอนะคะควรที่จะรีบปรึกษาแพทย์อื่นๆเนี่ยหมอพบว่าบางทีลำไส้เนี่ย
ค่ะ
จริงๆเขาเขามีการเคลื่อนไหวเป็นนิสัยนะคะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดติดอยู่กับการที่ไม่ค่อยได้บีบตัวและขับถ่ายอยู่เป็นประจำเนี่ยก็จะเกิดโรคที่เราเหมือนกับเรียกว่าลำไส้ขี้เกียจ
ค่ะ อ๋ออืม
การบีบตัวของลำไส้ก็จะทำได้ไม่เหมือนเดิม
เขาก็ไม่อยากทำงานแล้วอืม
บางทีสองสามก็คือการบีบตัวของลำไส้ก็จะลดลงทำให้สองสามวันทีเราถึงจะถ่ายมากขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่เริ่มมีอาการท้องผูกเรื้อรังเนี่ยเราไม่ได้ฝึกลำไส้ให้กลับมา
ค่ะ อืม อืม
นะคะ ถ่ายได้เคลื่อนไหวได้ตามปกติเนี่ยก็จะเกิดอาการท้องผูกที่ไปเรื่อยๆอีกอันนึงที่ต้องระวังคือยานะคะยาบางตัวก็จะมีผล
ค่ะ อืมอาจจะมียา
ที่ทำให้ มีการอาการท้องผูกได้ที่เจอเยอะในคนสูงอายุคือแคลเซียม
ค่ะ อื
นะคะแคลเซียมเนี่ยทานกันเยอะซึ่งส่วนหนึ่งก็ทำให้มีอาการท้องผูกได้เหมือนกัน
ม ค่ะนะคะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ก็ลองระมัดระวังดูเรื่องยาต่างๆที่เราทานนะคะยา หลายตัวที่มาจากโรคเนี่ยก็อาจจะทำให้มีผลข้างเคียงเรื่องท้องผูกได้
อานะคะก็หลายปัจจัยนะคะอายุมากขึ้นนะคะก็อาจจะมีหลายปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องมีการดูแลเรื่องของระบบขับถ่ายต้องฝึกสักนิดหนึ่งนะคะไปที่คำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะสายสดตรงของเรามาแล้วค่ะจากนครนายกนะคะคุณพศินค่ะสวัสดีค่ะคุณพศินค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
เรียนถามแล้วปรึกษาอย่างนี้นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมเป็นไข้สูงและมีอาเจียน เอ่อเข้าโรงพยาบาลหมอ
ค่ะ
admit แล้วเจาะเลือดไปตรวจวินิจฉัยว่าติดเชื้อในกระแสเลือดจากเชื้อแบคทีเรีย
อืม
ชื่อ
ค่ะ
ครับ
อืม
สเตรปนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ผม admit อยู่โรงพยาบาลห้าวัน กลับออกมาตอนนี้กินยาที่บ้านติดต่อสิบวันนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้
อืม
ค่ะ
อยู่ระหว่างกินยาพักฟื้นอยู่
ค่ะ
เรียนสอบถามว่าเชื้อแบคทีเรียนี้มันติดจากอะไรทางไหนครับ
อ
อันที่หนึ่งนะครั
อ๋อ
ืมค่ะ
บ อันที่สอง
ค่ะ
เชื้อแบคทีเรียนี้เนี่ย ระหว่างที่เราพักฟื้นอยู่เนี่ย ถ้ามีเพศสัมพันธ์กับแม่บ้านอะไรนี่มันติดต่อกัน
อืม
อ๋
ทางเพศสัมพันธ์ไหมครับ
อืม อ
ออ้อ
ทางสารคัดหลั่งไหมคืรับ
มค่ะค่ะค่ะ
ถามสองคำถามครับขอบพระคุณครับ
ครับ
อ่าอ่าสักครู่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวรอฟังตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
ครับครับ
คุณคุณพศินเผื่อคุณหมอซักถามประวัติเพิ่มเติมนะคะอาจารย์เชิญค่ะ
อ่าค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ ก็ คุ คุณพศินอายุเท่าไรนะครับ
อ๋อสงสัยจะวางสายไปฟังหน้าหน้า
ครับ ครับ
น่าจะ
ทีวี
ครับ ๆก็เป็น
นะคะได้ค่ะได้
เรื่องที่เกิดขึ้นได้เนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
การติดเชื้อแบคทีเรีย
แล้วก็มีท้องเสีย
อ่าเชื้อ Strep นะครับเชื้อ Streptococcus ก็
ค่ะ
เป็นเชื้อที่เวลาเรา
เป็นหวัดเหรอคะอาจารย์
อ่าคออักเสบอ่าไม่ใช่เป็น
ค่ะ
อืม
ไข้หวัดนะครับ คือต้องเป็นแบบคออักเสบ ติดเชื้อทอนซิล
ค่ะ
อ๋อ
อักเสบอะไรพวกเนี้ยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็
ค่ะ
อ่า เป็น ก็เป็นเชื้อที่อยู่ใน ในร่างกายเราอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
บางช่วงที่
ค่ะ
อ่า ภูมิต้านทานเราลดลงไป เช่น เราพักผ่อนไม่พอ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เราเครียด อะไรอย่างเงี้ย อ่า บางทีอายุเยอะมันก็อ่า
อืมค่ะ
เชื้อมันก็เข้ากระแสเลือดได้นะครับ
หรือบางทีไปรับเชื้อมาจากคนที่มี
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับครับๆ
การเจ็บป่วยก็อาจจะเป็น
ค่ะ
ครับแต่โดยทั่วไปแล้วไม่ได้เป็นโรคอะไรที่น่ากลัวนะครับก็
ได้ ค่ะ อืม
อืม
อ่า รักษาได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็อ่า
ค่ะ
หลังจากอยู่โรงบาลฉีดยาแล้วก็น่าจะต้องทานยาต่อให้ครบตามที่คุณหมอสั่งนะครับก็จะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
หายขาดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ เอ่อ โดยทั่วไปก็ไม่ได้ติดทางเพศสัมพันธ์นะครับแต่ว่าถ้าอยู่ใกล้ชิดกัน
ค่ะ
เช่น มีไอ มีอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ติดต่อได้
ค่ะ
แต่ว่าโอกาสที่จะติดต่อแล้วทำให้ติดเชื้อในกระแสโลหิต
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยก็ต่ำมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืมนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเกิดติดเชื้อบ่อยๆอันนี้อาจจะต้องไปหาสาเหตุใช่ไหมคะแต่อาจจะเป็นไข้หรือว่ามีอะไรที่แบบอยู่ภายในหรือเปล่า
อืม ค่ะ โดยทั่วไปเชื้อแบบนี้ก็ไม่ได้ติดบ่อยๆหรือเป็นบ่อยๆอะค่ะก็คือยกเว้นภูมิคุ้มกันที่ทำงานผิดปกติหรือต่ำนะคะก็น่าจะเป็นจากการที่อาจจะไปทานอะไรไม่สะอาดทำให้มีการติดเชื้อก็ได้หรือบางทีรับจากการเนี้ยค่ะมีคนไอจามนะคะก็ต้องไปดูว่าว่าว่าสาเหตุเป็นจากอะไรนะคะแต่ว่าไม่ไม่ได้เป็นโรคที่รุนแรง
อืม อ๋อ ต่ำหน่อยอืม อืม ค่ะ นะคะ ค่ะนะ ไม่อันตรายนะคะคุณพระสินนะคะแล้วก็ไม่ไม่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์อ่ะไปที่สายจากลพบุรีกันต่อนะคะคุณชมค่ะสวัสดีค่ะคุณชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าเชิญ
ค่ะ
จะถามเรื่องความดันโลหิตสูงอะค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ว่าสูงแค่ไหนต้องกินยาคะ
อื
อืม
มค่ะ
ค่ะ
คือโดยปกติตอนนี้เราวินิจฉัยความดันโลหิตสูงก็สูงมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ นะคะ หมายถึงตัวบนสูงมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวล่างมากกว่า เก้าสิบ แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเมื่อวัดแล้วสูงเท่านี้จะต้องกินยาทุกครั้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอถ้าเกิดเจอระยะแรกๆ คุณหมอจะขอนัดซ้ำนะคะ วัดความดันซ้ำจนจนแน่ใจนะคะว่าหนึ่งน่าจะความดันสูงจริง ไม่ได้เป็นจากเดินมาเหนื่อย ไม่ได้เป็นจากกังวลเรื่องมาโรงพยาบาลจนทำให้ความดันขึ้น ถ้าเกิดได้รับการวินิจฉัยคุณหมอก็จะแนะนำในเรื่องของการใช้เขาเรียกว่าปรับสไตล์การใช้ชีวิตก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดอาหารเค็มนะคะ
ค่ะ
ลดอาหารที่มีเกลือสูงนะคะ แล้วก็การออกกำลังกาย ลดน้ำหนักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้า
ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ คือถ้า
อา
ค่ะ
ถ้าทำตรงนี้แล้วนะคะ ไม่ดีขึ้น ความดันยังสูงอยู่ คุณหมออาจจะพิจารณาให้ยาค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณชมนะคะอ่ะคำถามแบบนี้แหละนะคะคำถามทั่วไปนะคะ เรื่องของการทานยานะคะ หรือว่าเรื่องของการรักษาตัวนะคุณผู้ชมก็โทรเข้ามาปรึกษากันได้นะคะ
ค่ะ
รวมถึงเรื่องของเด็กๆด้วยเพราะว่าวันนี้อาจารย์โอนะคะ ก็เป็นคุณหมอเด็กโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็รวมไปถึงอาอาจารย์หมอของเรานะคะอาจารย์สิริชัยเนี่ยก็ดูแลเรื่องของอาการเกี่ยวกับเรื่องของทางจิตเกี่ยวกับเด็กเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าเด็กเป็นเป็นโรคจิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างที่เราบอกว่าคุณหมอ
ทางด้านสุขภาพจิตใจ
ทางด้านจิตใจ
ด้านนี้อ่าสภาพ
ใช่ครับ
อ่า
จิตใจนะคะเรื่องของความซน
ค่ะจริงๆผู้ใหญ่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ผู้ใหญ่ก็ได้นะคะความเครียดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
อาจารย์หรือว่าได้รับยานอนหลับมาแล้ว
ครับ
อันนี้เป็นคำถามที่คนหลายๆคนเนี่ยจะกังวลใจว่าทานต่อไปเรื่อยๆเนี่ยแม้จะติดยานอนหลับเหล่านี้หรือเปล่า หรือว่าคุณหมอให้ไหมทำไมให้นานจัง ถือว่าผิดปกติไหมจะคั่งค้างในร่างกายหรือไม่ หรือมีผลอย่างไรเนี่ยเรื่องของยานอนหลับเนี่ยปรึกษาอาจารย์สิริชัยได้เลยนะคะคุณหมอจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์เนี่ยก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะคะเอาละค่ะไปที่สายคุณผู้ชมทางบ้านกันต่อนะอ่ะเดี๋ยวรอสายกันก่อนนะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ถึง ห้า นะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะปรึกษาหน้าไมค์รีบโทรเข้ามานะคะ เรามีสองเบอร์นะคะ ก็สลับเบอร์โทรดูถ้าเกิดว่าโทรเบอร์ไหนไม่ติดนะคะ ดูเรื่องของสุขภาพทั่วไปกันต่อนะคะ คุณผู้ชมท่านนี้ถามเกี่ยวกับเรื่องของภาวะน้ำท่วมปอดนะคะอาจารย์คะคุณผู้ชมถามว่าอาการน้ำท่วมปอดเนี่ยมาจากสาเหตุไตเสื่อมใช่หรือเปล่าครับเจาะจงมาที่เรื่องของไตเสื่อมเลยนะคะอาจารย์
อืม ค่ะ ก็จริงๆอาอาจจะมีความเกี่ยวข้องหรือไม่ก็ได้นะคะคือน้ำท่วมปอดเนี่ยเป็นได้จากหลากหลายสาเหตุนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนหนึ่งที่เราพบบ่อยๆเนี่ยนอกจากเรื่องของไตที่เสื่อมเนี่ยก็คือเรื่องของหัวใจนะคะหัวใจที่บีบตัวผิดปกตินะคะ
อืม
หรือว่าการปั๊มเลือดผิดปกติไปนะคะ
ค่ะ
หรือมีลิ้นหัวใจรั่วนะคะ พวกนี้ก็จะทำให้เลือดไหลย้อนกลับไปที่ปอด ทำให้เกิดเรื่องของน้ำท่วมปอดได้นะคะซึ่งนี้เป็นสาเหตุที่เราพบได้บ่อย
อืม
กับอีกอันนึงอย่างที่คำถามที่มีเนี่ยก็คือการที่ไตขับของเสียได้ไม่ดีนะคะ
ค่ะ เรื่องไต
ทำให้เกิดน้ำที่คั่งอยู่ในร่างกาย
ค่ะ อื
อันนี้ก็ทำให้เกิดการที่มีน้ำท่วมปอดได้
ม
อีกอันที่เราเจออวัยวะสำคัญก็คือตับนะคะ
ค่ะ
ตับที่ที่มีปัญหานะคะ
ค่ะ
ทำให้เกิดการขับถ่ายของเสียได้ไม่ดีเนี่ยนะคะ ก็ความดันของ เส้นเลือดในตับที่สูงก็ทำให้มีอาการท้นไปที่ปอดแล้วทำให้เกิดน้ำท่วมปอดได้เช่นกันค่ะ
อืมนะคะแต่ว่าเอ่ออาอาการเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงไหนเป็นพิเศษไหมคะอาจารย์อย่างเช่นท่านอนหรือว่าบางคนที่แบบนอนแล้วแบบต้องเอาหมอนมาหนุนหลายๆชั้นอะไรแบบนั้นไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จริงๆก็คือขึ้นอยู่กับว่าเป็นมากน้อยแค่ไหนนะคะคือถ้าเป็นเยอะๆอาการที่แสดงออกเนี่ยก็คือนอนราบไม่ได้นะคะเหนื่อยนะคะซึ่งนี้ก็อาจจะแปลว่าอาจจะมีเรื่องของของเหลวที่ที่อยู่ในปอดนะคะทำให้
อืม ค่ะ ค่ะ
หายใจได้ไม่เต็มอิ่มนะคะมีนอกจากเรื่องหัวใจเรื่องอะไรแล้วอีกอันนึงที่ที่สำคัญที่เป็นสาเหตุของน้ำในปอดก็อาจจะมีเรื่องของก้อนเนื้อต่างๆที่ที่อยู่ในปอดนะคะทำให้มีปฏิกิริยาทำให้เกิดการสร้างของเหลวขึ้นในปอดแล้วก็ทำให้มีน้ำท่วมปอดได้นะคะอันนี้ก็หรือการติดเชื้อบางอย่างก็ทำให้เกิดอาการน้ำท่วมปอดได้เหมือนกันนะคะนี่ก็ควรจะต้องไปหาสาเหตุนะคะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะอ่ะเอาละมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะฝากทีมงานของเราไว้ส่งผ่านมาถึงอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะเอ่อเมื่อกี้เกมก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ถามนะคะเผอิญคุณผู้ชมทางบ้านถามพอดีเลยเอ่อว่าเรื่องของออทิสติกนะคะกับสมาธิสั้นเอ่อหรือว่า hyper เนี่ยเป็นอันอันเดียวกันไหมแสดงว่าลูกมีความผิดปกติทางสมองที่ไม่ไม่เท่ากับเพื่อนพัฒนาการไม่เท่ากับเพื่อนหรือเปล่าค่ะอาจารย์
ครับ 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 อ่า จริงๆเป็นคนละโรคกันเลยนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะเกิดร่วมกันได้นะครับ
อืม
อ่า ถ้าสมาธิสั้นก็จะมีอาการขาดสมาธิซนอยู่ไม่นิ่งเหมือนที่พูดไปตอนต้นนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
อ่า ถ้าเป็นอาการออทิสติกนะครับ ก็คือเด็กก็จะมีความบกพร่องในเรื่องของ อ่าการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะครับ
การสื่อสาร ค่ะ
การเข้าใจความรู้สึก การชอบเล่นกับผู้
อืม
การสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นนะครับแล้วก็
อืม อืม
อ่า จะมีบกพร่องในเรื่องของ อ่าภาษานะครับแล้วก็
ภาษา ค่ะ
อ่า เขามักจะมีความสนใจซ้ำๆที่ไม่เหมือนกับเด็กทั่วๆไป เช่น อ่า ส่วนใหญ่เลยจะชอบอะไรที่มันหมุน เช่นพัดลม
อืม
อ๋อเหรอคะ
ล้อรถยนต์อะไรเงี้
อืมอื
มีเฉพาะ
ยนะครับ
ม
เจาะจงแบบนี้ด้วย
อ่าแล้วก็จะ
อืม
ซ้ำๆที่มันไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่อ่าเช่น
อืม
อ่า เด็กบางคนก็จะสนใจอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ อ่ายี่ห้อรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืมอืม
ฮะก็คือเขาจะมีความสนใจอะไรที่
อืม
อ่า ไม่เหมือน ไม่ ไม่
อ่า
ซ้ำๆเช่น
แล้วก็ไม่เปลี่ยน
อ่า แล้วก็บางคนเล่น
อืมจดจ่อมาก
อืม
ของก็เอามาจัดกลุ่ม เอาของมาเรียงอย่างเงี้ยนะครับฮะ
เอามาเรียงอืม
ก็คือถ้ามีลักษณะอย่างเงี้ยครับเป็นอาการของเด็กที่เป็น อ่า ออทิสติกนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะมาตั้งแต่สัก
อืม
อ่าสองขวบสามขวบเพราะว่าปัญหาสำคัญคือ
ตั้งแต่อายุสองสามขวบ ไม่พูด
พ่อแม่จะสังเกตว่าไม่ ยังไม่พูดตอนสักคนอื่นเขาพูดกันหมดแล้ว
ค่ะ
ลูกเรายังไม่
<laughs>
อื
พูดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ม
ครับ
นะคะอ่ะก็คนละโรคกันนะคะแต่ก็มีวิธีการในการสังเกตถ้าเกิดว่าพบก็มาปรึกษาคุณหมอได้นะคะคุณหมอเด็กก็ได้หรือว่าจะมีคุณหมอทางด้านของจิตเวชที่เกี่ยวข้องกับการดูแลเด็กก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะไปที่สายจากคุณผู้ชมทางบ้านกันบ้างนะคะคุณสมชายค่ะจากกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะคุณสมชายค่ะ
ฮะ ครับฮะ ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะคุณสมชาย
ก็ตอนนี้ผมอายุประมาณยี่สิบปีนะครับผมก็ผมเอ่อคือผมอะจะปากเบี้ยวแต่กำเนิดแล้วทีนี้ผมอะก็จะจะก็จะแบบชอบโดนเพื่อนแกล้งตอนมัธยมอะไรแบบเนี้ยครับแบบ
อืมค่ะ
ครับ
คือเขาแกล้งแบบแทบทุกเรื่องอะแบบเหมือนเขาจะดูถูกดูถูกดูแคลนเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อืม อืม
อืม
จนทำให้จนทำให้แบบผม คือรบกวนแต่ผมไม่ได้สอบเข้ามหาลัยตามที่ต้องการอะไรเงี้ยครับแล้วแล้วแบบตอนนี้ผมก็ต้องมาเรียนในมอที่ผมไม่อยากจะเรียนแล้วแบบตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่า
อืม
ผมรู้สึกเครียดแค้นพวกเขาแบบบางทีก็แบบตะโกนด่าออกมาเลยอะไรเงี้ยครับแบบเหมือนกับ
อืม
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 มันเป็นปัญหาทางจิตนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อ
อื
ื
มค่ะ
ครับครับ
ม
ค่ะแล้วคำถามของน้องสมชายคืออะไรคะ
ผมควรจะทำยังไงถึงจะหายจากอาการแบบนี้ได้ครับแบบเพราะว่ารู้สึกมีความรู้สึกว่าเครียดแค้นอย่างเงี้ยครับ
อืม อื
ค่
อ๋
ม
ะ
อ คือ
อืม
อืม
รู้สึกเป็นทุกข์ที่ตัวเองก็รู้สึกเป็น
ถูกรังแก
อ่า ถูกรังแกด้วย แล้วก็ตอนหลังก็ไม่ชอบใจตัวเองด้วยที่ตัวเองก็ไป
อืม อืม
อืม
โกรธแค้นเขาแล้วคลาย
คือไม่
อืม
ไม่ได้สักทีหนึ่ง
ค่ะ แล้วก็ตั้งหวัง
อืม
นะครับ
ไว้ว่าอยากจะเข้าสอบมหาวิทยาลัยต้องการก็ไม่ได้อีก
ครับ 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 ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ ก็จริง ๆ ก็น่าเห็นใจ แล้วก็น่าโกรธแค้นจริง
อืม
ๆ เหมือนกันนะครับ แต่
อืม
<chuckles>
ว่า อ่า ถ้าเราคิดอีกมุมหนึ่ง ก็คือถ้าเราปล่อยให้ใจเราเป็นอย่างงี้ไปเรื่อย ๆ คนที่แย่จริง
อืม
ๆ ก็คือน่าจะเป็นตัวเราเองเนาะก็
อืม
อืม
อ่า ก็ อ่า คิดว่าคงจะต้องทำยังไงที่ทำให้เราละวางได้นะครับ ก็ทำได้หลายอย่างนะครับ ก็ อ่า อันดับแรก อ่า น่าจะ เข้าใจว่าคนที่ล้อคนอื่นเนี่ย เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ปกติสักเท่าไรนะครับ อา
อืม
นะ
ใช่จริง ๆ นะครับ
ใช่ไหมคะ
อา
อืม
คือ
เออ
ก็จะมีปัญหาอะไรของเขาอยู่เหมือนกัน
คนที่ดีๆ <chuckles> เขาเขาเขาก็จะไม่ล้อเลียน
คนที่ดีๆที่ไหนเขาก็ไม่ว่าคนอื่น
ไม่ทำให้คน
เออ
อืม
อื่นเป็นทุกข์ใจนะครับ คน
ใช่
อืม
ที่
ค่ะอืม
มักชอบแกล้งล้อทำให้คนอื่นทุกข์ใจ
อืม
ก็มักจะเป็นคนที่มีปมอะไรบางอย่าง หรือว่า
อืม
อืม
อ่า อยากจะให้
อยากแสดงอำนาจให้กับคนอื่นอืม
ทำให้คนอื่นแย่กว่าเราอะ อ่า เพื่อเขาจะได้ดูดีขึ้นมา
รู้สึกดี
อะไรทำนองเนี้ยนะครับ
อืม
ก็
ค่ะ
อ่า จริง ๆ แล้วเขาก็เป็นคนน่าสงสารเหมือนกันนะครับ อีกแบบหนึ่ง คือเราก็ของคุณสมชายเองก็น่าเห็นใจแบบหนึ่งแต่คนที่แกล้งนี่จริง
อืม อืม
ๆ เขาก็เป็นคน
น่าสงสารแบบหนึ่งอืม
น่าสงสารเหมือนกันนะครับก็ เอ่อ น น่าจะให้อภัยได้นะ ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยปกติสักเท่าไรนะครับ
อืม อืมที่แย่คือเขาก็ไม่รู้ตัวด้วยใช่ไหมคะ
ครับ แล้วอา ใช่
เขา
อาจารย์
ครับเขา
ไม่รู้ตัวว่าตัวเองไม่ปกติด้วย
อ่าใช่ครับ เนาะอา
อืม
แล้วก็อาจจะใช้วิธีอื่น
<chuckles>
ๆ บ้างก็ได้นะครับ อ่า ใช้วิธีศึกษา อ่า ธรรมะอะไร อ่านหนังสืออะไรทางธรรมะ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะครับ
ที่ให้อภัยอืม
แล้วก็อาครับ คือจุดที่สำคัญคือ อ่า คุณสมชายจะบอกว่าไม่ชอบใจสิ่งที่ อ่า เรียนอยู่ในปัจจุบันใช่ไหมครับ
อืม
ก็
ค่ะ
อ่า โดยทั่วไปแล้วความสำเร็จของคนเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเนาะคือ
อืม
อืม
สถาบันอาจจะมีส่วนบ้างนะจะจะพูด
อืมอืม
ค่ะ
ว่าไม่มีเลยก็คงจะไม่จริงนะครับ
อืม
แต่ว่า อ่า ความสำเร็จจริงนี่คือมันเป็นจากความสามารถของเรานะว่าเรารับผิดชอบ
ใจที่รักอืม
เราตั้งใจ
อืม
ทำงานในสิ่งที่เราทำเนี่ย
อืม
มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ไม่อยากให้คุณสมชายคิดว่า
อืม
อ่า การที่เราจะต้องเรียนสถาบันที่เราไม่ชอบเนี่ย
อืม
มันจะทำให้ชีวิตเราทั้งชีวิตต่อไปเนี่ยมัน
มันแย่อืม
อ่ามันจะลำบากหรืออ่า
ใช
แย่ลง่ไป อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็เอาใจช่วยคุณสมชายนะครับน่าจะ
อืม
อ่า ต่อสู้ผ่านไปได้ แล้วก็บางทีก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิด อ่า มันคิดนะครับ คิดเยอะจนกระทั่งมันทำให้เราเนี่ย
วนเวียน
อ่า คิดจนกังวลฟุ้งซ่านนะครับ
อืม อืมอืม
แล้วรู้สึกว่า อ่า เราไม่อยากคิดแล้ว แต่มันหยุดคิดไม่ได้เลยนะครับ
อืม
หรือว่า อ่า คิดจนกระทั่งทำให้จิตใจเราไม่เป็นสุขเลยนะครับ
อืม
อ่า รู้สึกหดหู่ รู้สึกไม่มีกำลังใจเรียน หรือทำให้
อืม
พานนอนไม่หลับอ่าทานไม่ได้
อืม
อารมณ์หงุดหงิด อ่าถ้าอย่างเงี้ยก็แสดงว่าอาจจะมีอาการของคนที่เป็นโรคซึมเศร้า
อืม อืม
อ่า ถ้าอย่างงั้นก็อยากจะให้มาพบจิตแพทย์ด้วยนะครับ
อืม
แต่
นะ
อืม
จริง ๆถึงไม่ต้องมีอาการขนาดนั้นถ้า
คะ
อืม
อาการปัจจุบันเนี่ยแล้วคุณสมชายรู้สึกว่ามัน
เป็นทุกข์มากอืม
มันทุกข์นะมันอะไรเงี้ยก็จิตแพทย์นี่ก็เป็นแพทย์ที่สามารถที่จะช่วยดูแลทางด้านจิตใจของคนไข้ได้อยู่แล้วนะครับ
อืม อืม
อ่า ถ้ารู้สึกไม่ไหว
อืม
อ่า อยากให้คุณสมชายลองปรึกษาจิตแพทย์ดูได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า อย่าคิดว่าพบจิตแพทย์เราแปลว่าเราต้องเออเป็นโรคจิตหรือเสียสติอะไรอย่างงี้
เราเป็นโรคจิต ไม่ใช่อย่างนั้นเลยอืม
ไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
อันนั้นเป็นความคิดของคนรุ่นเก่า
<chuckles>
ๆ แล้วนะครับ คนรุ่นใหม่
ใช่ค่ะ
ๆ ไม่คิดอย่างนี้แล้ว
ปรับมุมมอง
<laughs> ค่ะ
นะครับ
แล้วนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ คุณสมชายเนาะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
เออ
สำคัญที่สุดนะคะใครปล่อยวางได้ก่อน
นะระบายกับเราได้
คนนั้นก็พ้นทุกข์ก่อนนะคะ อืม อยู่กับปัจจุบันเยอะๆนะคะ
อืม
อย่าอยู่กับอดีตที่เราก็แก้ไขไม่ได้ คนเหล่านั้นก็แก้ไขไม่ได้นะคะ
ครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ แหมฟังแล้วก็อยากจะให้กำลังใจเยอะๆเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกว่าแหมมัน
อืมค่ะ
<tsk> ยังไงมันก็ตัดไม่ได้สักทียังวนเวียนย้ำคิด
ครับ ครับ
อืม ๆ
ย้ำ เอ่อ ระลึกถึงอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ลองคุยกับคุณหมอทางด้านของจิตเวชได้นะคะ ไม่แปลกเลยนะคะที่เราจะตอนนี้หันหน้ามาปรึกษาเพื่อที่จะดูแลทางด้านของจิตใจของเรานะคะ
ครับ แต่อ ปัญหาล้อเลียนนี่เป็นปัญหาสำคัญของ
มากอืมใช่ค่ะ
เด็ก วัยรุ่นไทยจริง ๆ เลยนะครับก็
ค่ะ
อืม
อ่า ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไงนะครับ ก็คือ
<chuckles>
อ่า เริ่มจากพ่อแม่ก่อนเนาะ ก็ อ่า อย่าล้อเลียนลูกในบางเรื่อง
อืมอืม
หรือว่า อ่า ไปล้อ
อ๋อ
อย่าทำเป็นเรื่องสนุก
เลียนคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย
เอ
คือ
อืม
อ
เห็นคนที่เขาไม่สบายเนี่ยควรจะสอนให้
อืม
ๆอืม
ลูกเห็นอกเห็นใจนะครับ
เห็นใจอืม
บางทีพ่อแม่ปัจจุบันลืมสอน
อืมความเห็นใจนะคะอาจารย์
เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับความรู้สึกของคนอื่นอะไรเนี้ย
อื
อืม
อ่า แล้วก็
ม ๆ
แต่บางทีก็เป็นเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาไม่ค่อยได้รับความใส่ใจ
เห็นใจอืมใช่
อาเขาจะเข้าใจจิตใจคนอื่น
เลยอยากเรียกร้องความสนใจก็มีด้วยนะคะอืม
อ่าแล้วบางทีก็เข้าใจจิตใจคนอื่นไม่
อืม
ยากอืม
เป็นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่ควะ มีความใกล้ชิดเนาะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็สอนในเรื่องที่ควรสอนนะครับ
อืม
อ่า ก็จะทำให้ปัญหาต่าง
จะช่วย
ๆ เหล่าเนี้ยอ่าลดลง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะคุณสมชายคนเดียวนะครับ
อืม
เด็กปัจจุบันเนี่ยมีผลกระทบ
เจอเยอะมาก
เออน่าสงสาร
อ่าบางคนนี่ไม่ไปโรงเรียน
โอ้ บางคนนี่ฆ่าตัวตายก็
ครับ
อืม
มีเลยนะคะจาก
ใช่ครับๆ
แค่เรื่อง
การโดน
ครับ
ล้อเนี่ยนะคะ
ล้ออืมหมอมี
ๆใช่ครับแล้วบางทีเขา
อาจารย์
คนไข้ที่ดูอยู่
ไม่ใช่ล้อกันเล่น ๆ นะ บางทีเขาล้อกันแรง
เออ
แล้วยิ่งปัจจุบันมีเทคโนโลยีด้วยยิ่งแบบ
ใช่
โอ้โฮ
ล้อกันผ่านสื่อ
ใช้สื่อใช้
แล้วแบบพับแบบ
อ่าประจา
ประจานบ้าง
สาธารณะแบบมาก
โอ้โฮอย่างเงี้ยครับ
อืม
ขึ้น
ครับ ๆ
ทำให้เกิด
อืม
ก็
ความอับอายนะคะ
ไม่รู้ถ้ามีเด็ก ๆ ฟังก็อยากให้เด็ก ๆ รุ่นใหม่เนาะไม่ ไม่ ไม่เป็นแบบเด็ก
อืม
อืม
รุ่นเก่า ๆ ที่ทำให้คนอื่นมีผลเดือดร้อนแบบคุณสมชายอย่างนี้นะครับเนาะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ใช่
ครับ
หรือคุณพ่อคุณแม่ฟังอยู่นะคะ
ค่ะนะคะ
ก็
ครับ
ค่ะ
อย่า อย่า อย่ามองมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะลูกเล่าให้ฟังว่าไปนี้ไปล้อใครอะ
ค่ะ
ทำเป็นเรื่องขำขันสนุกจังนะคะ หรือถ้าลูกมาเล่าให้ฟังว่าตัวเองถูกล้อ ตัวเองไม่ชอบเลย อย่ามอง หรือบอกลูกแค่ว่าอดทนไว้นะคะ อย่าไปสนใจ อย่า อย่าทำแค่นั้น เพราะว่าหลายๆครั้งมันเยอะเกินกว่าที่เด็กคนหนึ่งจะ
อืม
จะแบกรับไปได้เนาะ ตัวเราควรจะต้องหาทางช่วยให้ลูกมีทักษะมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
หรือบางอย่างต้องสมมุติว่ามันต้องถึงขั้นที่จะคุยกับโรงเรียน ที่จะต้องช่วยเหลือลูกเนี่ย ก็ ก็อย่าลังเลที่จะทำ
อา
อืมนะคะ
นะคะ
ถ้าเป็นไปได้ความเห็นหมอนะคืออยากให้โรงเรียนเนี่ยเอ่อเน้นเน้นความสำคัญพวกนี้นะเพราะเป็นปัญหาจากที่ทางเขาทำวิจัยกันในปัจจุบันเนี่ยนะครับเด็กเยอะทีเดียว
อืม มีมาตรการนะคะอาจารย์ ใช่
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีปัญหาแล้วก็มีความทุกข์จาก
ใช่ การถูกล้อที่โรงเรียนอืม
เนี่ยจากจากถูกล้ออะไรพวกนี้นะครับ
อืม นะคะ แล้วก็ค่านิยมอะไรต่างๆของ เอ่อ คนรุ่นใหม่เนี่ยบางทีมันก็แบบทำให้เกิดการล้อเลียนกันมากขึ้นนะคะ
อืมใช
ฮะ
อาจารย์เรื่องของค่วามสวยความงาม
ถูก
ครับ
เอ่อ เรื่องของความอ้วนอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ถูกล้อจนเด็กบางท่านเนี่ยเราบางบางบางคนอาจจะมองเป็นเรื่องเล็กๆแต่สำหรับคนที่โดนเนี่ยเขาก็จะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับ
อืมใช่ อืม
ครับ
เขาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคุณสมชายแล้วก็น้องๆทุกๆคนด้วยนะคะที่อาจจะมีปัญหาแบบเดียวกันนะคะอ่าคุณผู้ชมค่ะยังมีเวลานะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพนะคะโทรเข้ามากันได้ค่ะหมายเลขเราขึ้นให้บนหน้าจอนะคะ
อืม
ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ถึง ห้า ค่ะดูเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงกันบ้างนะคะคุณผู้ชมท่านนี้บอกว่าดิฉันมีตกขาวเป็นสีเหลืองออกมานะคะสีออกเหลืองๆหน่อยแล้วก็มีอาการคันที่บริเวณช่องคลอดด้วยแรกๆเนี่ยนะคะก็คล้ายๆจะมีผื่นเล็กๆขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าตกขาวมากขึ้นมีลักษณะคล้ายนมเสียด้วยดิฉันกังวลใจมากแบบนี้ถือว่าผิดปกติไหมคะคุณหมออืม
อืม อืม ค่ะจริงๆจริงๆตกขาวเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในผู้หญิงนะคะ
มีอาการเด่นนะคะอาจารย์
แต่ว่าลักษณะของตกขาวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ควรจะต้องเป็นตกขาวที่สีค่อนข้างปกตินะคะ สีขาวนะคะ หรือสีเหลืองอ่อนๆนะคะ แต่ถ้าสีออกเป็นเขียวเป็นสีคล้ำมีเลือดปน อันนี้ต้องรู้ว่าเป็นอาจจะเป็นตกขาวที่ไม่ปกติ ที่สำคัญก็คือไม่ควรจะมีกลิ่นเหม็นนะคะ ไม่ควรมีอาการคันนะคะ งั้นถ้าเกิดอาการที่เล่ามาเนี่ยก็ต้องบอกว่าอย่านิ่งนอนใจนะคะ นี่นี่น่าจะเป็นอาการตกขาวที่ผิดปกตินะคะ เพราะว่าทำให้เกิดอาการคันแถมมีผื่นร่วมด้วยนะคะ ที่เราเจอบ่อยๆกับลักษณะตกขาวแบบนี้นะคะ ร่วมกับมีผื่นอาการคันก็คือการติดเชื้อราทางช่องคลอดนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากการรักษาความสะอาดทางช่องคลอด เพราะฉะนั้นอันนี้หมอแนะนำว่านะคะ ก็ควรจะต้องพบกับคุณหมอสูตินรีแพทย์สักหน่อยนะคะ เพื่อให้ดูว่าเอ๊ะตกขาวที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณหมอก็จะมีการเอาไปตรวจนะคะ ไปดูว่าเอ๊ะมันเกิดจากเชื้ออะไร แล้วก็ให้ยารักษาได้ได้เหมาะสมนะคะ
ค่ะนะคะก็อาการแบบนี้ยังไงไม่ต้องอายไม่ต้องเขินนะคะก็เราไปตรวจกับคุณหมอก่อนหรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นแบบคือเป็นเป็นสาวบริสุทธิ์เอ่อเป็นโสดอยู่นะคะยังไม่ได้แต่งงานแล้วแบบไม่สบายใจที่จะต้องให้ตรวจภายในนี่นะคะก็เขาบอกคุณหมอทางสูตินรีเวชได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าก็จะเลือกวิธีที่ทำให้คุณสบายใจขึ้นนะคะอ่ะเอาละค่ะมาดูอีกหนึ่งคำถามนะคะเรื่องของสมาธิสั้นนะคะอาจารย์คะท่านนี้บอกว่าเป็นคนสมาธิสั้นอยากแก้ไขข้อเสียของตัวเองตรงนี้ควรทำอย่างไรดีคะอันนี้น่าจะเป็นสมาธิสั้นสำหรับในผู้ใหญ่นะคะอาจารย์
ค่ะ ผู้ใหญ่
ก็
อืม
ถ้าสมาธิสั้นก็ต้องหาสาเหตุนะครับว่าเอ่อเพราะสมาธิสั้นอย่างเดียวนี้เป็นอาการของหลายๆโรคนะครับเป็นโรคสมาธิสั้นก็ได้นะครับผู้ใหญ่ก็เป็นได้อย่างที่บอกแล้วนะครับหรือว่า
ค่ะ อืม
คนที่มีความเครียดเอ่อมีความวิตกกังวลหรือว่าคนที่ซึมเศร้าอะไรเนี่ย
ซึมเศร้าอืม
ก็สมาธิเสียไปได้เหมือนกันแล้วก็ปัจจุบันยังมีสมาธิสั้นเทียมๆที่เราว่ากันเมื่อกี้นะ
วอกแวกจาก
อืมอุปกรณ์
ครับเรื่อง
สื่อเทคโนโลยี
ไอที
เทคโนโลยี
ทั้งหลาย
ต่างๆ
ก็ต้องเอ่ออันนั้นเนี่ยก็อ่าต้องหลีกเลี่ยงนะครับ
พยายามลดลง
อาจารย์คะเดี๋ยวขออนุญาตสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราคุยกันต่อสักนิดนึงนะคะขออนุญาตไปที่สายคุณผู้ชมทางบ้านสักครู่เดี๋ยวตอบให้นะคะสำหรับคำถามนี้คุณผู้ชมหลายๆท่านอยากทราบนะคะไปที่สายคุณแตงกันก่อนนะคะจากกรุงเทพค่ะคุณแตงสวัสดีค่ะ
เนาะแล้ว ครับ ครับ ครับนะครับ ครับ
คุณแตงสวัสดีค่ะ สายหลุดไปหรือเปล่าได้ยินเหมือนกันนะคะคุณแตงคะ
สวัสดีค่ะ
ค่
อ๋อมา
ครับส
ะ
แล้วค่ะ
วัสดีครับ
เชิญค่ะ
ค่ะ คือลูกอะนะคะ
ค่ะ
เขาก็มีอาการสมาธิสั้นตั้งแต่เล็กมาแล้วอะก็เคยรักษาเป็นช่วงๆไป
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยเขาก็ไม่เคยไม่ทำมาหากินไง
ค่ะ
แล้วอายุสามสิบแล้วมีลูกเล็กคนหนึ่งคือสี่ขวบกว่าจะห้าขวบ
อ่า
อืม
ติดเกมอย่างเดียวเลยค่ะไม่ทำมาหากินเลยค่ะ
อืม
ครับ
แล้วตอนหลังนี่คือก้าวร้าวกับทุกคนหมด
อืม อื
ครับ
ค่ะ
ด่าทุกคนหมด
ม
ไม่เคย
อืม
ไม่เคยเว้นหน้าพ่อแม่ใครก็ไม่สนใจ
อืมอืม
อ
ครับ
ื
อืมค่ะ
ม
ครับแล้วแล้วทุกวันนี้เอ่อที่เขาไม่ทำงานแล้วค่าใช้จ่ายอะไรยังไงใครเป็นคนรับผิดชอบดูแลครับ
ค่ะ
ค่ะคุณแตงคะ
ยังอยู่ไหมคะ
คุณแตงคะ
แม่สิคะ
อ่า
อ่าก็คือแม่จ่ายให้จัดการให้ทั้งหมดใช่ไหมครับ
แม่
อืม
ครับ
ค่ะแม่ค่ะ แม่
ค่ะค่ะ
ครับฮะก็
ค่ะ
แม่ค่ะ รับผิดชอบทุกอย่างเลยค่ะ
ค่
อ๋อ
ครับครับก็งี้เอ่อคือเด็กสมัยสั้นเนี่ยเขาก็จะมีผลกระทบเยอะเหมือนกันนะครับฮะคือ
ะ อืม
ค่ะ
บางทีเขาก็เป็นคนเครียดไม่ค่อยมีความสุขแล้วบางทีเขาเล่นเกมมันก็
อื ม มีความสุขด
ทำให้เขาสุขเพลิดเพีลินแล้วทำให้แล้วเกมก็ทำให้ติดอ่าด้วยเหมือนกันเงี้ยก็
อืม อืม อืม
บางทีมันผลกระทบยาวนะครับอ่าคือฟังดูจริงๆอยากให้อ่าเอ่อคุณแม่เนี่ยมาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับเพราะหมอคิดว่าสงสัยจะต้องอ่าคุยกันยาวทีเดียวนะครับฮะ
บวกกันไป อืม อืม มีวิธี
ลูกลูกไม่ยอมมาหาก็ไม่เป็นไรนะครับคุณแม่อาจจะบอกว่าคุณแม่ป่วยเครียดก็ได้แต่สรุปแล้วคือมาปรึกษาเรื่องลูกนี่แหละว่าจะ
<laughs> อืม
ค่ะ
ปรับยังไงเพราะว่าอ่าโดยทั่วไปมันก็จะมีเทคนิคอ่าในการปรับแต่ว่าอ่าหมออาจจะต้องมีข้อมูลอ่าเช่นอ่าบ้านอยู่กันยังไงอ่ามีจุดอะไรไหมที่จะแก้ได้เช่นเอาง่ายๆตอนนี้ก่อนเลยก็คือคุณแม่ต้องช่วยเขาน้อยลง อ่าเช่น
อืม
อ่าถ้าเขาไม่ทำงานเนี่ยเขาอาจจะ
ไม่มีกิน
อ่ามีกินแค่
อืม
พอกินอยู่บ้านแต่ว่าอ่าค่าใช้จ่ายอะไรที่เยอะอ่าเขาจะหงุดหงิดอะไรเงี้ยก็ต้องยอม
ค่ะ รับผิดชอบเอง อืมอืม
นะครับเพื่อจะได้ฝึกเขาคือถ้าเกิด พ่อแม่กลัวกังวลแล้วก็เอ่อกลัวเขาโกรธกลัวเขาโมโหแล้วก็ให้เขาไปเรื่อยเขาก็จะทำตัวเหมือนเดิมเพราะเขาไม่เดือดร้อนอะไรครับนะครับอันนี้หลักง่ายๆก่อนแต่ว่าจริงๆคงจะมีรายละเอียดที่ต้องคุยกัน
อืม ก็ตามใจไป อืมไม่เดือดร้อนอืม อืมอืม
อ่ามากกว่านี้นะครับครับ
ค่ะ ก็แนะนำ
เกมนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับแล้วก็ติดเกมบางทีเนี่ย
ค่ะ
คือคือฮัลโหล
ปัจจุบันเนี่ย ครับ
ค่ะได้ยินค่ะ
ฮัลโหลค่ะ เคยไปพบคุณหมอท่านหนึ่งที่อยู่รามาแล้ว
ครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เคยไปพบแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฮัลโหล
หมายถึงหมายถึงตัว
ครับครับ
ตัวของลูกเนี่ยมาเองเหรอคะ
แล้ว เขาก็ไปปรึกษา แต่ตอนหลังคุณหมอมาบอกเขาว่าคุณแม่มาถามว่าคุยอะไรกัน
อืม
อืม อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ อ่า อย่างนี้นะคะ รายละเอียดน่าจะเยอะนะคะ คุณแตงเดี๋ยวขออนุญาตถือสายรอสักครู่นะคะ
อืม
เดี๋ยวเราให้คุณหมอไปตอบหลังไมค์ให้แบบยาวๆเลยนะคะ ตอนนี้พอดีว่าเวลารายการก็หมดลงแล้วด้วยนะคะ ยังไงต้องขออนุญาตนะคะ ให้ทีมงานถือสายคุณแตงรอไว้ก่อนนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็คงจะต้องเรียกว่าลาคุณผู้ชมนะคะอาจารย์คะ
ครับ
เพราะว่าข้อมูล อ่า ครบถ้วนในเรื่องของสมาธิสั้นกันไปบางส่วนแล้วเหมือนกันนะคะ ติดอีกนิดนึงนะอาจารย์ ขอสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า คนนี้ที่บอกว่าอยากจะปรับพฤติกรรมเกี่ยวกับสมาธิสั้นด้วยตัวเองมีวิธีไหมคะอาจารย์
ครับ ครับครับ ครับ ก็ปัจจุบันในที่เขานิยมกันคือฝึกเจริญสติคือให้รู้ตัว
อืม
อ๋อ
นะครับ
อืม
อืมนะคะ
ครับก็คือเวลาทำอะไรเราอาจจะเริ่มฝึกจากง่าย ๆ เลยวันละ
อืม
ห้า นาที สิบนาที
อืม
เช่น เวลาเราตื่นมาให้เรารู้ว่า อ่า เรากำลังแปรงฟัน เรากำลัง
อืม
อาบน้ำฟอกสบู่
อืม
เพราะบางทีคนเราทำอะไรเนี่ย
อืม
เราจะทำไปบางที
ทำไปตามแล้วแต่ใจนึกอย่างอื่น
จิต เออใจจิตไป
อ่าบางทีออกมา
อืม
แล้วเออ
สระผมหรือยัง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าใจเนี่ยก็คือค่อย
<laughs> ใช่
ๆฝึกนะครับแล้วก็
เออจริงนะคะ
ฝึกไปเรื่อย ๆ มันก็สามารถที่จะค่อย ๆ พัฒนาตัวเองไป
อยู่กับปัจจุบันได้ดีขึ้นค่ะ
ใช่ครับ
อืม นะคะ
การเจริญสติเดี๋ยวนี้ไม่ได้ต้องนั่งสมาธินะคะแค่
ๆครับให้รู้ตัว
ค่ะ
รู้ตัวกับการทำค่ะ
ครับ ครับ
อืม นะคะ คือใช้ชีวิตประจำวันได้ แล้วก็เจริญสติได้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
อ่ะ ลองดูนะคุณผู้ชมคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ อาจารย์หมอของเราทั้งสองท่านค่ะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์สิริชัยหงสงวนศรี จากภาควิชาจิตเวชศาสตร์นะคะ และอาจารย์แพทย์หญิงจิราภรณ์อรุณากูรนะคะ จากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะค
ค่
ครับ สวัสดีครับ
ะ
ะ
ค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่อยากจะโทรเข้ามาเพื่อปรึกษาเรื่องของการรักษาตัวในโรงพยาบาลรามาธิบดีโทรมาก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเดินทางมาจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ที่หมายเลขนี้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งพัน กด สอง ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าไปจนถึง ห้าทุ่มนะคะ ฝากคำถามผ่านช่องทางแฟนเพจค่ะ ที่เดิม เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช RAMA Channel นะคะ และเว็บไซต์ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท RAMA Channel ดอท ที วี รวมถึงแอปพลิเคชัน RAMA Channel สองช่องทางนี้นะคะ เป็นคลังความรู้ข้อมูลสุขภาพจากรามาธิบดี คุณผู้ชมไปหาความรู้กันได้เลยนะคะ และวันพรุ่งนี้ค่ะ เราจะกลับมาเจอกันนะคะ พร้อมๆกับเรื่องราวในช่วงของลัดคิวหมอ กับหนึ่งเรื่องหนึ่งประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ พรุ่งนี้จะเป็นเรื่องของโรคเส้นเลือดหัวใจนะคะ เป็นคุณหมอจากทางด้านของภาควิชารังสีวิทยามาพูดคุยกันนะคะ บางท่านอาจจะได้ผลการตรวจวินิจฉัยไปแล้วอยู่ในมืออาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจคืออะไรอย่างไรนี่นะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้กลับมาคุยกันนะคะ พร้อมๆกับอาจารย์หมออีกหนึ่งท่านก็คืออาจารย์หมอหนึ่งนั่นเองนะคะ และวันนี้เราก็จะลากันไปด้วยภาพนะคะที่น่าจะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจเนี่ยสำหรับคุณผู้ชมที่นอนไม่ค่อยจะหลับหรือว่าอาจจะทำงานเยอะจนไม่มีเวลาพักผ่อน เหมือนกับรปภ.
นายนี้เลยค่ะ บอกว่าตอนกลางคืนก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ไม่ยอมหลับยอมนอนนะคะ จนมาถึงกลางวันเนี่ยก็ขอรับจ็อบอีกหนึ่งกะนะคะ ปรากฏว่าไม่ได้นอนตลอดทั้งวันทั้งคืนนี่แหละค่ะ จนทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ เพราะว่ามีอาการหลับใน แต่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไร เดี๋ยวติดตามภาพปิดท้ายของเราในวันนี้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ในช่วงลัดคิวหมอ ตั้งแต่หลังเคารพธงชาติเป็นต้นไปนะคะ เกมพร้อมอาจารย์หมอทั้งสองท่านและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ